เปิดคลิปด้วย
วาเลนไทน์อ่ะ บ่หมอน้ำเขาดอกดอกมุงดอกไม้ พุ่น
นี่ดิไม่ได้
ยาพุ่นยา กินลงไป
<laughs>
ชัว
เออซัว
กล้วย
ซัวคักซัวเมซัวคักซัวอันนี้เนี่ย สวัสดีครับสวัสดี
ช่วยเขาไม่ค่อยจะทำทางให้รถยุบ
ผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ
เรารู้ไหมเราไปแล้วแต่มาเกม
ก็ ตอนนี้อยู่กับรายการกินไปแดกไปบ่นไปนะฮะ อยู่กับรายการแดกไปบ่นไป กินข้าวคุยเรื่องหีถ้าไม่ใช่เรื่องหีก็เรื่องขี้นะฮะ
อามบอกให้เขามาทำทางได้บอกแต่เช้า
บอกแล้วบอกให้ทำทางตรงตรงนี้
ไม่มาเลยเนาะเขาบอกว่าทำโค้งตรงนั้นกับรถเสร็จว่าจะมาดันให้ไม่มา
นะครับนู่นครับฝนก็จะมาแล้ว ทันฝนไหมเนี่ยไม่น่าทันนะครับอุ้ย
ตีอยู่อย่างนี้แหละ
แรงจัด ผมก็รับหน้าที่ขับแมคโครอีกเช่นเคยครับเพราะว่าถ้าแกไปแล้วถ้าแกไปย้ายแมคโครนะ เดี๋ยวให้เจ้าเอกขับให้ครับ ฝนก็จะมาแล้วน่ะ มืดตึ๊บเลย ไม่รู้คนแก่ที่ไหนมายืนกลางร่มแดงอยู่ในบ่อครับนนท์ เดี๋ยวว่า ไปทงฝึกขับไม่ได้ปะ ไปตักใส่ก่อน ดูดีก่อน ไปครับวันนี้ก็จะเป็นมือเหลาแล้วฮะ
โคกะลีเลย อะไรเลยตัวอา
เฮ้ยมันคอยเหลาตัว
ไม่มาถึงนอนแล้ว
ไม่แน่ลมตีไปตีมาอยู่เดียว นะครับนั่นก็หมกไอ้ร่มแดงๆนั่นก็ ดัมซิ่งดินระเบิดอ๋อดินด่วนครับ ขอบยาทง
ที่
ปีแปลว่าสอง อู้วิ่งอะไรช้าแท้
โอ้ปีนแต่หูอยู่ตรงนั้นนะ
งานปากบ่อนะเนี่ยงานปากบ่อเนี่ย
อันนี้ปากบอบ่เนี่ย
ปากบ่อ
โคตรปากบอ
ปากบ่ออก นู่นนะ ขุดตรงนี้นะไปเทนู่นนะดุนเห็นรถน้องนนท์ไหมไกลๆนู่น ก็พอสมควรครับไกลพอสมควรทำ ทางครับทำทางเข้าวัด บ่อนี่หลายอาจารย์เลยเกินครับ ลึกเลยผมทางนี้ สงสัยเดี๋ยวขุดไปสักหน่อยเดี๋ยวจะลงมาเกลี่ยดินนะครับมันทางนี้มันลึกกว่าทางนู้นเนาะ ต้องเอาดินเบาะมาใส่คืนนิดๆนะครับ เราไม่ทำที่หนุนล้อแล้ว ผมขับ มือยังไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะไม่กล้าสวิงเข้าทางหัวนะครับไม่กล้าสวิงเข้าด้านข้างจากฝั่งหัวนะผมก็ต้องวิ่งสวิงมาจากท้ายครับปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวหัวเขาบุบ นี่ครับว่า เราจงอาเขาไว้นะเรา เนี่ยผมไม่กล้าสวิงนะเพราะว่ามือเรายังไม่นิ่ง เรายังไม่ชินกับรถสักเท่าไหร่ สวิงมาทางโน้นเพราะว่ากลัวดินมันหล่นไปฟาดไปโดนกระจกรถนะ ถ้าเราสวิงซ้ายนะถ้าเราสวิงซ้ายมาครับเวลาดินมัน หลุดจากบุ้งกีมามันเข้ากระจกเข้าประตูรถเขาเลยนะ เราก็ต้องสวิงจากด้านหลังครับยอมสวิงอ้อมหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ใช่ ขั้นเทพ เรายังไม่ฝีมือพอนะครับ เรายังเป็นมือใหม่กันอยู่เราก็ต้องสวิงจากข้างหลังอย่างนี้ เพราะว่ายังไงดินตกก็จะโดนท้ายโดนท่อมันก็ไม่เท่าไหร่นะ อีกอย่างหนึ่งถ้าสวิงมาทางหน้ารถนี่ถ้าพลาด ปุ้งกีพลาดไปโดนหัวรถนี่โอ้โหหมดเยอะครับ ดูฝีมือเราตักบ้างครับ ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะเดี๋ยวขอ อนุญาตม้วนยาเส้นแป๊บหนึ่ง ไก่เต็มแล้วอีกพวกอีหนึ่งแล้ว เต็มแล้วครับ อ้าว ไป กากบาท เสียงกากบาทถอดธงครับ ครับน้องนนท์ครับเสียบอยกินข้าวอยู่ครับเสียบอยยังไม่ครบนะ โอ้โหดูเมฆฝนครับมืดตึ๊บเลยครับ อย่ามาทางนี้เด้อไปทางอื่นเด้อไปทางมัดกวดนู่นนะ มาทางนี้ได้แย่เลย ดินในสระเราใกล้จะหมดแล้วครับเหลือทางขึ้นนะเหลือตรงที่เรายืนนั้นนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ดินนะครับเดี๋ยวให้เราตักเสร็จก็จะลงไปเคลียร์ดินให้มัน ดูเป็นพื้นเดียวกันครับเพราะว่าฝั่งนู้นระดับมันสูงกว่าเนาะฝั่งที่จันชายขุดไว้ครับฝั่งนี้ที่ผมกับเท่าแก่ขุด เปิดดึงไปลึกเกินครับ เพราะว่าดินมันอยู่นู่นตรงกลางแล้วเรามองไม่รู้ครับฝั่งนู้น ว่ามันสูงมันต่ำเนาะเราดึงไปแล้วนี่มันลึกเกินครับ อันนี้ก็เท่าแก่ไปรับหน้าที่ขับ200เพราะพ่อจันชูไม่อยู่นะครับ น่าจะไปย้ายรถเข้าบ้านก่อน ก็เลยเจ้าวาเลนไทน์ก็เลยตกเป็นหน้าที่ของผมกับเราครับช่วยกันเอางานครับให้มันเดินไปเรื่อยๆครับดีกว่ามันจอดชะงักเนาะ เราพอขับเป็นได้เราก็ขับไปครับพังๆเดี๋ยวเรื่องเก็บงานมาแล้วก็ ไว้ให้เท่าแก่เขามา เก็บงานนะครับหรือไม่ก็ให้จันชูมาแก้งานให้เนาะเพราะว่าเราไม่เป็นเก็บไม่เป็นครับสโลปไม่เป็น เพราะว่ายืนถากแต่ข้างล่างอย่างเงี้ยครับ มันยากครับ มันต้องคนมือนิ่งๆคนที่เป็นงานจริงๆครับ ยืนถากจากข้างล่าง ก็เลยจะดึงแนวก้นบ่อไว้นะครับดึงแนวก้นบ่อไว้แล้วก็คอยให้เขาเดินมาถากจากข้างล่างเอานะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จครับข้าวเที่ยงครับนี่ ข้าวเที่ยงกินบ่ายสองบ่ายสามครับ <coughs> ต้องสับเวรกันกินครับ กินพร้อมกันไม่ได้เพราะงานเราไม่เดินครับ ช่วงนี้ก็งานอย่าไม่ทันแล้วครับเอาไม่ทันครับ งานเยอะจัด
เอ้า
อ้าวใครมาเนี่ย
โอ้ใครขับอ่ะ
มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยดำปี ย้อนแสง
โทรศัพท์ใหม่หรือว่า โอเคครับคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็รออีก1 นาทีครับ เอ็งว่าพ้นฝนไหมพี่ว่าไม่พ้นหรอกมาแล้ว
ไม่เหลือพี่แล้วผมจะกลับบ้านยังไงตก
นอน นอนไปฝนไม่ตก ถ้าขับไปปุ๊บฝนตกกลางทางยังไม่ขับข้างทาง
ใช่ไหม
เออ ถ้าขับไปฝนตกกลางทางใช่ไหม หูเปียกหมดเลย
พี่จะให้ผมได้ขับรถพี่รอบนี้นะ
เองก็ขับข้างทาง
ฮะ
โอ้ยคงไม่ทันแล้วรถพี่ไม่ได้ลงหรอก
นู่นแหละผมจะถอยไปในน้ำอะไรพี่จะเอาช็อตเด็ดไปล่ะ
ฮะ ขี้เกียจไปหิ้วตูด เฮ้ยพี่ไม่ได้แกล้งด้วยพี่ตักขี้ตมไปให้อะ
พี่แกล้งผมเขาเทไว้สี่กองผมเรียกผู้ช่วยมาด่วนเลย
ไม่ได้แกล้ง
<laughs> ให้ผู้ช่วยขึ้นเลย ผู้ช่วยสงสัยจะเคืองไอ้ที่มา
เออยังไม่เต็มเฮ้ยยังไม่เต็มใจเย็นใจเย็นโอ้ยนี่ใจร้อนมากเลย
ผู้ช่วยน่าจะเคืองเนาะเวลาดินแห้งๆมึงดันเองเวลาเจอขี้ตมแห้งกูดัน
เดี๋ยวมีขี้ตมไปอีก2-3 เที่ยวอีก2 เที่ยว นี่ต้องเอามากบคืนในตรงนี้ลึก
เขาแก่น่าจะไป
ไปขับ200
เออ
จันชูไม่อยู่ยายรถ
ย้ายรถไปไหน
ไม่รู้ไงเห็นกันลงคลิปอยู่เมื่อกี้เลยก็ดู แล้วถากไว้ขอบบอยพี่ด้วยเด้อ
ดูลมเย็นมาแล้วอ่ะ
มาแล้วเนาะฟังโน่นเห็นไหมเนาะมืดตึ๊บมาแล้ว
พี่มันมาเร็วใช่ไหมเร็วดูเมฆว่ะ
เอาคลิปนี้ก็มาจากลากันกับรถทงนะฮะ น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาไมโคร เคลียร์ดินข้างล่างครับ เพราะว่าโอ้ย ดูครับมาแล้วครับเริ่มมาค่อมหัวเราแล้ว
กระจกมันยังรถ
เดี๋ยวเราก็ต้องอพยพครับเพราะอยู่ในบ่อออกไม่ได้แน่นอนครับ อันนี้ก็เหลาน้อยครับจัดครับ2 เที่ยวแล้ว นี่จะเป็นเที่ยวที่3ของเหลาน้อยมาแล้ว อุ้ยหิมะตก
หิมะเมืองไทย
หิมะนี่ขี้เกียจกวาด เรามือเบานะครับมันโคมือเบามือนิ่มมาก อีกปุ้งกี้หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเอาไมโครขึ้นมาก่อน ฝนยังไม่ทันตกอยู่ อุ้ย อ้าวออกได้ สบอยลงไปสบอย ครับ คลิปนี้ก็จากกันกับทอธงขึ้นบ่อนิ่มๆครับ พร้อมเสียงกากบาท อัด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  โอ้ยยอ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดแชร์ แล้วก็กดแชร์ กดหากดหอกอะไรก็กดให้ด้วยนะครับ ก็บายบายครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ